อันนี้เป็นอีเมลจากคุณบอยนะฮะคุณบอยพะเยาโอ้เจอแต่คนเหนือนะฮะอายุ24ปีเอง สวัสดีครับพี่แซคผมเพิ่งเริ่มทำงาน เงินเดือนเนี่ยไม่ค่อยเยอะ แต่เห็นเพื่อนรอบตัวนะใช้เงินเก่งมากเที่ยวกินช้อปปิ้งนะ ผมเริ่มกดดันว่าตัวเองเนี่ยโตช้า ทั้งที่รู้ว่าควรเก็บเงิน แต่ก็กลัวที่จะพลาดชีวิตวัยรุ่น พี่แซคช่วยบอกผมหน่อยครับว่าการเริ่มต้นเก็บเงินเร็วๆมันคุ้มกับการ สูญเสียความสุขในตอนนี้ไหม เรื่องนี้ขอขยายความนิดนึง คำว่าความสุขของเราตอนนี้คืออะไร มันเหมือนเรากำลังเก็บกดอะ เข้าใจครับหลายคนเนาะเป็นวัยรุ่นแล้วก็เพิ่งแบบเรียนจบมาเพิ่งเริ่มได้ทำงานมีเงินของตัวเองครับ หลายคนไม่เคยใช้ชีวิตวัยรุ่นไม่เคยแบบทดลองหลายอย่างมันก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดานะเหมือนเมื่อก่อนเรารู้สึกตื่นเต้นกับการไปงาน คอนเสิร์ตต่างๆไปเที่ยวที่ต่างๆเพราะเรารู้สึกแปลกใหม่กับโลกใบนี้เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่ นะครับ มันเป็นเรื่องปกติมากเลยอะ จริงๆที่คุณจะแบบตื่นเต้นกับทุกอย่างอยากลองไปซะหมด แต่อย่างผมพูดในฐานะที่ผมแม่งผ่านมาเยอะแล้วอะอายุ41แล้ว เราก็จะไม่ตื่นเต้นอะไรพวกนี้ เราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเราเก็บเงินได้เราจัดสรรเรื่องการเงินได้เรา ไม่ต้องซื้ออันนี้ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิด คุณพูดในฐานะที่คุณอายุ24อ่ะ มันยาก ที่จะบอกว่าเฮ้ย ต้องรู้จักคำว่าพอนะ ต้องรู้จักปล่อยวางนะโอ้โหพูดเรื่องนี้กับคนอายุ24มันเป็นเรื่องที่แม่ง เข้าใจได้ยากมากครับเพราะว่ามันยังไม่ใช่จังหวะชีวิตของคุณหรือเปล่าถูกปะ ที่จะต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ คุณยังไม่เคยลองหลายๆอย่างก็เข้าใจได้ ดังนั้นการที่คุณจะเริ่มต้นเก็บเงินน่ะ คุณก็ต้องลอง balance ดูครับว่าเก็บยังไงล่ะให้คุณเองก็ มีทุนสักนิดนึงเอาไว้ไปท่องเที่ยวไปใช้ชีวิตของคุณคุณก็ต้องแบ่งจัดสรรเงินดูครับ ไม่ใช่เอะอะก็เอาแต่จะเที่ยวเที่ยวเที่ยวเพราะถ้าเกิดตอนนี้คุณใช้เงินใช้เงินใช้เงินช่วงที่คุณกำลังแบบยังสดใหม่กับการทำงานหาเงินน่ะ ถึงจังหวะหนึ่งที่คุณแม่งเริ่มแบบเหนื่อยแล้วอายุเยอะขึ้นแล้วคุณไม่มีเก็บคุณจะเหนื่อยกว่าเดิม นะเหนื่อยกว่าเดิม อย่างผมอ่ะ ไม่ใช่ว่าเราไม่เก็บแต่เราเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันเยอะมากตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดจนถึงจบโควิด นะครับ มันก็ล้มได้ครับเนี่ยฮะที่หลายคนชอบบอกว่าโอ้มาล้มเอาตอนอายุเยอะแล้วแม่งเหนื่อยเครียด นะครับต่อให้คุณ เตรียมการมาดียังไงก็ตามบางทีเราเจอเหตุไม่คาดฝันคุณดูดิประเทศไทยยังมีน้ำท่วมเห็นไหม บางคนทำลงทุนทำธุรกิจเพิ่งลงไปเดือนเดียว น้ำมาไม่เหลือเลย มันมีเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้นกันได้ตลอดเวลาแหละครับบอย ฉะนั้นสิ่งที่บอยต้องทำคือการจัดสรรเงินครับ เที่ยวได้ครับแต่เที่ยวบ่อยไม่ได้ถ้าเงินเราน้อยครับ แล้วก็เราเห็นเพื่อนเนี่ยเที่ยวกินช้อปปิ้ง ไม่จำเป็นต้องทำตามนะครับบอยนะ เราต้องมีจุดยืนของตัวเองนะครับ ผมชอบที่ CK พูดอ่ะคุณ CK ของ Fastwork นะครับ เขาบอกว่าถ้าเขาจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง เขาจะต้องสามารถซื้อมันได้สัก10รอบ เขาถึงจะซื้อ คืออันนี้เขาเป็นคนที่แบบสุดจริงๆอ่ะในเรื่องของความคิดที่ จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขามุ่งมั่นมากคนอย่างเงี้ย บางคนบอกโอ้ยเหนื่อยตายเลยเป็นแบบเนี้ยเหนื่อยเครียดกับชีวิตแต่ในมุมเขาอาจจะไม่เครียดก็ได้ครับนึกออกใช่ไหมคือเขาเป็นคนมีความมุ่งมั่นแต่ละคนมันมีจริตไม่เหมือนกันมีความมุ่งมั่นไม่เท่ากัน มันอยู่ที่ตัวคุณเองแล้วคุณจะทำได้ไหมอย่างบอยเนี่ยจะเก็บได้ไหมอยู่ที่ตัวเราแล้วอยู่ที่ใจเราแล้วเราจะเก็บได้ไหมเราจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดีแตกอ่ะเขาเรียกใจแตกอ่ะหรือเปล่าแบบอยากเที่ยวไง บางคนแบบไม่เคยเที่ยวแบบกลางคืนบางคนไม่เคยเที่ยวผู้หญิงเลยบางคนไม่เคย ซื้อของแพงแบรนด์เนมเลยแล้วมันใจมันแตกอ่ะมันอยากได้มันอยากมี มันเกิดความหลงไหลเป็นไปได้เหมือนกัน นะครับ ฉะนั้นบอยคงต้อง balance ชีวิตตัวเองนะครับ ความสุขอ่ะมันมีได้ตลอดแหละมันมีหลากหลายรูปแบบไม่ได้แบบต้องใช้เงินอย่างเดียว นะแล้วก็ถ้าเรารู้จักรอคอยนิดนึงเก็บเงินหน่อยค่อยๆค่อยๆใช้ไปค่อยๆค่อยๆเที่ยวนะ ทุกเดือนนึงเที่ยวสักครั้งหนึ่งก็ได้ แล้วก็มีเงินเก็บด้วย จะดีกว่า แต่ถ้าเกิดเที่ยวอย่างเดียวแล้วไม่เก็บเงินเลยอันนี้เหนื่อยแน่ครับอนาคต นะครับ ฉะนั้น ศึกษาเรื่องการเงินหน่อยนะบอยนะ จะเก็บเงินแบบไหนเก็บทรัพย์สินอะไร อย่าใช้แบบจน ไม่เหลือเก็บเลยอันนี้อันตรายมาก นะครับ